บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ ห้าสิบสอง การชี้หมาย ขณะที่เราอ่านหนังสือโรม เราอาจใส่ใจต่อการปรับโทษ การโปรดให้ชอบธรรม การแบ่งแยกบริสุทธิ์ และการได้รับสง่าราศี แต่ละเลยเรื่องของฐานะแห่งบุตร การเปลี่ยนแปลง การถอดแบบ และการดำเนินชีวิตแห่งพระกาย แนวคิดศูนย์กลางของหนังสือโรมไม่ใช่การปรับโทษหรือการโปรดให้ชอบธรรม อีกทั้งยังไม่ใช่การแบ่งแยกบริสุทธิ์หรือการได้รับสง่าราศีด้วย ในโรมบทที่หนึ่งข้อหนึ่งและข้อสาม เปาโลกล่าวว่า เขาถูกแยกออกมาสำหรับกิตติคุณของพระเจ้า ซึ่งเกี่ยวกับพระบุตรของพระองค์ กรณีนี้บ่งชี้ว่า ทัศนคติที่เป็นศูนย์กลางของกิตติคุณของพระเจ้านั้น มีความเกี่ยวข้องกับพระบุตรของพระเจ้า จุดมุ่งหมายของพระเจ้าคือการนำบุตรทั้งหลายเข้าสู่สง่าราศี ความปรารถนาของพระเจ้าต้องการที่จะมีบุตรทั้งหลาย ถ้าดูตามพระคัมภีร์ก็จะเห็นว่าความหมายสำคัญฝ่ายวิญญาณของการเป็นบุตร คือบุตรเป็นการสำแดงของบิดาของเขา พระเจ้าทรงปรารถนาจะมีบุตรทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงมุ่งหมายที่จะสำแดงพระองค์เองอย่างเป็นกลุ่มชน พระองค์ไม่เพียงต้องการที่จะมีการสำแดงอย่างเป็นปัจเจกชนในพระบุตรองค์เดียว แต่พระองค์ยังต้องการที่จะมีการสำแดงแห่งพระกาย การสำแดงแห่งกลุ่มชนในบุตรทั้งหลายด้วย ในโยฮันบทที่หนึ่งข้อสิบแปดกล่าวว่า ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย พระบุตรองค์เดียวผู้ทรงอยู่ในพระทรวงของพระบิดา พระองค์ได้ทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว แม้การสำแดงของพระเจ้าที่อยู่ในพระบุตรองค์เดียวจะดีเลิศ แต่พระเจ้าก็ยังคงปรารถนาที่จะมีการสำแดงที่อยู่ในบุตรทั้งหลาย พระองค์ทรงมุ่งหมายที่จะทำให้พระบุตรองค์เดียว กลายเป็นพระบุตรหัวปีท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมาก ก่อนที่พระคริสต์จะเป็นขึ้น พระเจ้าทรงมีพระบุตรเพียงองค์เดียวเท่านั้น คือมีการสำแดงที่เป็นปัจเจกชนเท่านั้น แต่บัดนี้พระเจ้าทรงมีบุตรเป็นจำนวนมาก คือมีการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระองค์ โดยการเป็นขึ้นของพระคริสต์ หลายคนได้รับการสอนมาว่าเราเป็นคนบาป พระเจ้าทรงรักเรา และพระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาตายบนกางเขนเพื่อจะไถ่เรา นอกจากนั้นเรายังได้รับการบอกเล่ามาว่า ในฐานะคริสเตียน เราควรมีชีวิตเป็นอยู่เพื่อถวายสง่าราศีแด่พระเจ้า และแสวงหาที่จะรับสุขการสามัคคีธรรมกับพระองค์ จากนั้นเรายังถูกสอนด้วยว่าในที่สุดเราจะถูกรับขึ้นสู่สวรรค์ ผู้ที่เคยได้ยินว่าเป้าหมายของพระเจ้าคือการก่อกำเนิดบุตรทั้งหลาย เพื่อการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระองค์นั้นมีน้อยมาก พระเจ้าจะถูกสำแดงออกผ่านพระกายแห่งกลุ่มชน ซึ่งประกอบไปด้วยบุตรทั้งหลาย ซึ่งได้รับสง่าราศี นี่คือจุดมุ่งหมายของพระองค์ พระคริสต์ผู้เป็นแม่แบบและแบบอย่าง ถ้าดูตามหนังสือโรมจะเห็นว่ากิตติคุณของพระเจ้าคือกิตติคุณของฐานะแห่งบุตร เป้าหมายศูนย์กลางแห่งกิตติคุณของพระเจ้าคือการก่อกำเนิดบุตรทั้งหลาย ซึ่งถอดแบบตามพระบุตรของพระองค์ ในวงเล็บบทที่แปดข้อยี่สิบเก้า พระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือแบบอย่างหรือแม่แบบที่มีเพื่อการก่อกำเนิดบุตรทั้งหลาย โรมบทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อสี่ได้บรรยายถึงแม่แบบนี้ ส่วนโรมบทที่แปดก็เปิดเผยถึงการสร้างผลิตภัณฑ์ถอดแบบจำนวนมาก ในที่สุดพระบุตรองค์เดียวผู้เป็นแม่แบบก็จะกลายเป็นพระบุตรหัวปีท่ามกลางพวกพี่น้องจำนวนมากที่เป็นผลิตภัณฑ์ถอดแบบ ในฐานะแม่แบบพระคริสต์ทรงมีพระนิสัยสองอย่าง คือพระนิสัยตามเนื้อหนังและพระนิสัยตามพระวิญญาณที่แยกบริสุทธิ์ แยกบริสุทธิ์ในข้อสี่ชี้ถึงธาตุแท้หรือแก่นสารของพระเจ้า ก่อนที่พระคริสต์จะทรงกลายเป็นเนื้อหนังนั้น พระองค์ไม่มีสภาพมนุษย์หรือพระนิสัยตามเนื้อหนัง แต่พระองค์ทรงสวมใส่พระนิสัยฝ่ายมนุษย์โดยการกลายเป็นเนื้อหนัง ขณะที่พระองค์ทรงสวมใส่พระนิสัยฝ่ายมนุษย์ พระองค์ก็มิได้สูญเสียพระนิสัยฝ่ายพระเจ้าไปแต่อย่างใด ดังนั้นขณะที่พระองค์ทรงอยู่บนแผ่นดินโลก พระองค์จึงเป็นข้อลับลึก ถ้าดูตามลักษณะที่ปรากฏทางภายนอกของพระองค์แล้ว พระองค์ก็คือมนุษย์ แต่หลายสิ่งที่พระองค์ตรัสและกระทำกลับเป็นสิ่งที่พิเศษเหนือธรรมดา เป็นสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่มีทางพูดหรือกระทำได้ ตัวอย่างเช่น ในกิตติคุณโยฮัน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นชีวิต และเป็นความเที่ยงแท้ หรือหลักความจริง หนังเล็บโยฮันบทที่สิบสี่ข้อหก พระองค์ตรัสว่าเราเป็นความสว่าง หนังเล็บบทที่แปดข้อสิบสอง และเราเป็นอาหารแห่งชีวิต บทที่หกข้อสามสิบห้า นอกจากนี้พระองค์ยังตรัสว่าผู้ใดที่ไม่เชื่อในพระองค์ย่อมไม่มีชีวิตนิรันดร์ บทที่สามข้อสามสิบหก ไม่มีนักปราชญ์คนใดกล้าพูดข้อความเหล่านี้ เนื่องจากพระคริสต์นั้นทั้งเป็นฝ่ายพระเจ้าและเป็นฝ่ายมนุษย์ ขณะที่พระองค์ทรงอยู่บนแผ่นดินโลก ผู้คนจึงสงสัยในอัตลักษณ์ของพระองค์ คนเหล่านั้นรู้จักครอบครัวของพระองค์ แต่พวกเขากลับอธิบายไม่ได้ว่าบางสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้น พระองค์ทรงทำได้อย่างไร มัทธิวบทที่สิบสาม ข้อห้าสิบสี่ถึงข้อห้าสิบหก สาเหตุที่พวกเขางุนงงก็เป็นเพราะพระบุตรของพระเจ้าทรงสวมใส่สภาพมนุษย์ คนเหล่านั้นที่ต้องรับผิดชอบในการนำพระคริสต์ไปตรึงตาย ไม่ตระหนักว่าการตรึงตายคือหนทางที่ดีที่สุด ซึ่งจะทำให้พระองค์ถูกชี้หมาย หรือได้รับสง่าราศี เราอาจใช้เมล็ดคาร์เนชั่นมาเป็นตัวอย่างบรรยายถึงเรื่องนี้ก็ได้ ถ้าเมล็ดถูกสิ้นสุด โดยการนำไปฝังลงดิน ในที่สุดเมล็ดนั้นก็จะงอก เติบโตและออกดอก ในหลักการเดียวกัน พระคริสต์ก็ออกดอกเป็นพระบุตรของพระเจ้าโดยการตายและการเป็นขึ้น ซาตานคาดว่าการตรึงพระคริสต์ให้ตายจะทำให้พระองค์สิ้นสุด แต่องค์พระเยซูเจ้าทรงรู้ว่าจริงๆแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การถูกชี้หมายตามพระวิญญาณที่แยกบริสุทธิ์โดยการเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย ถ้าไม่มีการตายก็ไม่อาจมีการเป็นขึ้น ฮาเลลูยา พระคริสต์ทรงถูกชี้หมายในการเป็นขึ้นว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าด้วยฤทธิเดช ในฐานะพระบุตรของพระเจ้าที่ถูกชี้หมายแล้ว พระคริสต์ยังคงมีพระนิสัยสองอย่าง คือสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ ทว่าในเวลานี้สภาพมนุษย์ที่พระองค์ทรงมี ก็ไม่ใช่สภาพมนุษย์ตามธรรมชาติอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นสภาพมนุษย์ที่ถูกยกให้สูงขึ้นในการเป็นขึ้น แม้แต่เนื้อหนังของพระองค์ก็ถูกชี้หมายว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าด้วย ดังนั้นพระองค์จึงถูกชี้หมายให้เป็นพระบุตรของพระเจ้า ที่มีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ ในฐานะบุคคลที่อัศจรรย์เช่นนี้ พระองค์ก็คือแม่แบบหรือแบบอย่างของทุกคนที่กำลังจะถูกชี้หมายให้เป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า บุตรของพระเจ้าจะต้องมีทั้งนิสัยฝ่ายพระเจ้าและนิสัยฝ่ายมนุษย์ที่ผ่านการเป็นขึ้น ได้รับสง่าราศีและถูกยกให้สูงขึ้น สองนิสัยของบุตรทั้งหลาย พระเจ้าไม่ทรงมีจุดมุ่งหมายให้สภาพมนุษย์ของเราต้องสูญไปแต่อย่างใด ตรงกันข้าม เราจะมีสภาพมนุษย์ของเราตลอดไปชั่วนิรันดร์ ทว่าสภาพมนุษย์ของเราที่อยู่ในโลกนิรันดร์จะไม่ใช่สภาพมนุษย์ที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติ แต่จะเป็นสภาพมนุษย์ที่ผ่านการเป็นขึ้น ได้รับสง่าราศีและถูกยกชูขึ้น เราพิสูจน์เรื่องนี้ได้จากการเทียบความแตกต่างระหว่างร่างกายที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติ กับร่างกายฝ่ายวิญญาณ หรือร่างกายที่เป็นขึ้นในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า ร่างกายทางกายภาพของเราในวันนี้เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ แต่วันหนึ่งเมล็ดพันธุ์นี้จะเป็นขึ้น และได้รับสง่าราศี เราจะมีสภาพพระเจ้าได้อย่างไร เรามีสภาพพระเจ้าได้โดยการบังเกิดใหม่ในวิญญาณของเรา โดยพระวิญญาณของพระคริสต์ พระคริสต์ทรงสวมใส่สภาพมนุษย์โดยการกลายเป็นเนื้อหนัง จึงทำให้พระองค์ทรงมีพระนิสัยสองอย่าง คือพระนิสัยฝ่ายพระเจ้า และนิสัยฝ่ายมนุษย์ พระคริสต์ทรงนำสภาพพระเจ้าเข้าสู่เรา โดยการเป็นขึ้นของพระองค์ และโดยการเสด็จเข้าสู่เราในฐานะพระวิญญาณนั้น ดังนั้นเราก็มีนิสัยสองอย่างเช่นเดียวกัน คือนิสัยฝ่ายมนุษย์และนิสัยฝ่ายพระเจ้า เมื่อบังเกิดจากพระวิญญาณนั้น เราก็กลายเป็นผู้รับส่วนในนิสัยของพระเจ้า ในเล็บสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสี่ เราจึงสามารถกล่าวว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงมีพระนิสัยสองอย่างฉันใด เราก็มีนิสัยสองอย่างฉันนั้น พระองค์ทรงเป็นฝ่ายพระเจ้าและฝ่ายมนุษย์ ส่วนเราก็เป็นฝ่ายมนุษย์และฝ่ายพระเจ้า ฮาเลลูยา เราก็เหมือนกับพระองค์ พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงมีนิสัยของเรา และเราก็มีพระนิสัยของพระองค์ พระองค์ทั้งเป็นฝ่ายพระเจ้าและฝ่ายมนุษย์ ส่วนเราก็เป็นทั้งฝ่ายมนุษย์และฝ่ายพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นศีรษะของพระกาย ส่วนเราก็คืออวัยวะทั้งหลายของพระกาย พระองค์เจ้าข้า พระองค์คือพระบุตรของพระเจ้า ส่วนเราก็คือบุตรทั้งหลายของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมทรงชื่นชมเมื่อเราทูลต่อพระองค์เช่นนี้ พระองค์ทรงรับสุขเมื่อเราประกาศข้อเท็จจริงที่ว่าพระเจ้าไม่ได้มีพระบุตรแค่องค์เดียว ไม่ได้มีเพียงพระบุตรองค์เดียวอีกต่อไป แต่พระองค์ทรงมีบุตรทั้งหลาย คือมีพระคริสต์เป็นพระบุตรหัวปี และพวกเราเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า พระคริสต์ทรงถูกชี้หมายว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้ว แต่เรายังคงอยู่ในขั้นตอนของการชี้หมาย วันหนึ่งขั้นตอนนี้จะสำเร็จครบถ้วน และเราก็จะเหมือนกับพระคริสต์พระบุตรหัวปีของพระเจ้าไปตลอดชั่วนิรันดร์ โรมบทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อสี่มีคำศัพท์ที่สำคัญอยู่หลายคำ ข้อสามมีวลีตามเนื้อหนัง ส่วนข้อสี่มีวลีตามพระวิญญาณ ในบทที่แปดข้อสี่เปาโลกล่าวถึงการดำเนินชีวิตตามวิญญาณ โดยไม่ตามเนื้อหนัง นี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่คำศัพท์สำคัญในบทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อสี่ถูกเปาโลนำกลับมาใช้ในหนังสือเล่มนี้ในภายหลัง ถูกชี้หมายโดยการเป็นขึ้น ศัพท์ที่ดีเลิศเป็นพิเศษในบทที่หนึ่งข้อสี่ก็คือคำว่าการเป็นขึ้น พระคริสต์ทรงถูกชี้หมายว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าโดยการเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย ในบทที่หกข้อห้าเปาโลกล่าวว่าเราจะเติบโตโดยการเข้าสนิทด้วยกันกับพระองค์ในลักษณะการเป็นขึ้นของพระองค์ พระคริสต์ทรงถูกชี้หมายโดยการเป็นขึ้น ขณะที่เราทั้งหลายจะอยู่ในลักษณะที่เหมือนกับการเป็นขึ้นนี้ ขณะที่เรามีส่วนในการเป็นขึ้นของพระคริสต์ เราก็จะผ่านขั้นตอนของการถูกชี้หมายให้เป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า อันที่จริงเราก็ถูกชี้หมายโดยการเป็นขึ้นนี่เอง การชี้หมายว่าเป็นบางสิ่ง คือการทำเครื่องหมายให้ปรากฏออกมา ไม่ใช่แค่การติดป้ายไว้เท่านั้น ในลักษณะบุตรทั้งหลายของพระเจ้า เราก็ถูกชี้หมายโดยการเป็นขึ้น คือโดยการเปลี่ยนไปในด้านชีวิต ให้เรายกเมล็ดคาร์เนชั่นมาเป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่ง ผู้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถบอกได้ว่าเมล็ดคาร์เนชั่นกับเมล็ดของต้นไม้อย่างอื่นต่างกันอย่างไร บางคนอาจคิดว่าวิธีที่จะบอกได้ว่าในท่ามกลางเมล็ดที่ปนกันอยู่นั้น เมล็ดไหนคือคาร์เนชั่น ก็คือการติดป้ายให้กับเมล็ดคาร์เนชั่น แต่นั่นไม่ใช่หนทางแห่งชีวิต ตามหนทางแห่งชีวิตนั้น เมล็ดคาร์เนชั่นต้องถูกชี้หมาย โดยการนำไปฝังไว้ในดิน เพื่อจะเติบโตขึ้นจนกลายเป็นต้นคาร์เนชั่นที่ออกดอก ในหลักการเดียวกัน เราก็ถูกชี้หมายว่าเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า โดยการเปลี่ยนไปในชีวิตผ่านขั้นตอนของการเป็นขึ้น เมื่อถึงวันนั้น เราก็จะบรรลุถึงขั้นที่เราออกดอกเบ่งบานอย่างเต็มที่ นั่นจะเป็นเวลาที่ร่างกายของเราได้รับการไถ่ รับสง่าราศี ซึ่งก็คือได้รับฐานะแห่งบุตรอย่างครบบริบูรณ์ ในเล็บบทที่แปดข้อยี่สิบสาม ชีวิตแห่งพระบุตรของพระเจ้าได้ถูกปลูกไว้ในวิญญาณของเราแล้ว ในเวลานี้เราก็เหมือนกับเมล็ดคาร์เนชั่นที่ถูกหว่านลงในดิน ต้องผ่านขั้นตอนของการตายและการเป็นขึ้น ขั้นตอนนี้จะทำให้มนุษย์ภายนอกทรุดโทรมไป แต่จะทำให้ชีวิตที่อยู่ภายในเติบโต พัฒนา จนในที่สุดก็จะออกดอกเบ่งบาน นี่คือการเป็นขึ้น สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราถูกประหารให้ตายอยู่ทุกวัน เพื่อเราจะมีส่วนในการเป็นขึ้นของพระคริสต์ในทางปฏิบัติจริง ฮาเลลูยา เราจะถูกชี้หมายว่าเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้าโดยการเป็นขึ้น ผ่านขั้นตอนโดยความล้มเหลวของเรา วันนี้พวกเราส่วนใหญ่ยังไม่มีความมั่นใจที่จะกล่าวได้ว่าเราคือบุตรทั้งหลายของพระเจ้า เรายังไม่มีลักษณะที่ปรากฏหรือการสำแดงแห่งบุตรทั้งหลายของพระเจ้า เราเป็นเหมือนต้นคาร์เนชั่นที่ยังไม่มีดอก แต่เราก็อยู่ในขั้นตอนของการถูกชี้หมายโดยการเป็นขึ้น ซึ่งในที่สุดเมื่อเราผ่านขั้นตอนอย่างครบบริบูรณ์แล้ว ทุกคนก็จะรู้ว่าเราคือบุตรทั้งหลายของพระเจ้า สิ่งทรงสร้างทั้งปวงกำลังรอคอยและคร่ำครวญถึงเรื่องนี้ เราเองก็คร่ำครวญด้วย เพราะเรายังไม่มีลักษณะที่ปรากฏอย่างที่ควรจะมี เรารู้ว่ายังมีหลายด้านที่เราบกพร่อง และยังมีหลายเรื่องที่เราผิด และเรายังมีความล้มเหลวอีกหลายอย่างด้วย ทว่าภายใต้อำนาจสิทธิขาดขององค์พระผู้เป็นเจ้า แม้แต่ความล้มเหลวของเราก็ยังถูกนำมาใช้ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยอมให้เราล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ก็เพื่อให้เราได้ผ่านขั้นตอน ตัวเองที่อัปลักษณ์จะถูกรื้อทำลายโดยความล้มเหลวของเรา และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงมีโอกาสที่จะทำงานอยู่ภายในเราได้มากขึ้น สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับขั้นตอนอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เรากำลังอยู่บนเส้นทางแห่งการเป็นขึ้น เราไม่เพียงถูกต่อกิ่งเข้าสู่พระคริสต์เพื่อจะมีการเข้าสนิททางอิสยภาพกับพระองค์ในการตายของพระองค์เท่านั้น แต่เรายังรับสุขการเป็นขึ้นของพระองค์ด้วย ในขณะนี้เราทุกคนกำลังอยู่ในขั้นตอนของการถูกชี้หมายว่าเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้าโดยการเป็นขึ้น สี่ด้านของการเป็นขึ้น ขั้นตอนแห่งการเป็นขึ้นนี้มีอยู่สี่ด้าน คือการแบ่งแยกบริสุทธิ์ การเปลี่ยนแปลง การถอดแบบ และการได้รับสง่าราศี ในบทที่หกข้อยี่สิบสองกล่าวว่า แต่บัดนี้ในเมื่อท่านทั้งหลายได้รับการปลดปล่อยจากบาป และได้เป็นทาสของพระเจ้าแล้ว ท่านจึงมีผลแห่งการแบ่งแยกบริสุทธิ์ และที่สุดปลายก็คือชีวิตนิรันดร์ การแบ่งแยกบริสุทธิ์ซึ่งก็คือขั้นตอนที่จะทำให้เราแยกบริสุทธิ์นั้น ย่อมนำเราเข้าสู่การรับสุขชีวิตนิรันดร์ ดังนั้นที่สุดปลายหรือผลลัพธ์ของการแบ่งแยกบริสุทธิ์ก็คือชีวิตนิรันดร์ ในบทที่สิบสองข้อสองเปาโลเอ่ยถึงการเปลี่ยนแปลงโดยกล่าวว่าเราไม่ควรตามอย่างยุคสมัยนี้ แต่เราควรเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนใหม่แห่งความคิด ในบทที่แปดข้อยี่สิบเก้าเปาโลกล่าวถึงการถอดแบบ และในข้อต่อมาก็กล่าวถึงการได้รับสง่าราศี การได้รับสง่าราศีในอนาคตของเราคือการเป็นขึ้นในขั้นสูงสุด ซึ่งก็คือการเป็นขึ้นที่ถูกปรับใช้กับร่างกายของเรา เนื่องจากร่างกายของเรายังคงอยู่ภายใต้ความตาย บางครั้งเราก็อ่อนแอ กระทั่งเจ็บป่วยในทางกายภาพ ดังนั้นร่างกายของเราจึงจำเป็นต้องได้รับการไถ่ เราจำเป็นต้องให้การเป็นขึ้นถูกนำมาปรับใช้กับร่างกายของเรา ในฐานะผู้ที่อยู่ในขั้นตอนของการเป็นขึ้น เรามีการเปลี่ยนรูปลักษณ์หรือการได้รับสง่าราศีแห่งร่างกายของเราเป็นขั้นสุดท้ายของการเป็นขึ้น การแบ่งแยกบริสุทธิ์ เรามองเห็นแล้วว่าการแบ่งแยกบริสุทธิ์คือส่วนหนึ่งของการเป็นขึ้น เรายิ่งได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์เราก็ยิ่งเป็นขึ้น เมื่อเรากล่าวถึงการแบ่งแยกบริสุทธิ์ เราไม่ได้หมายถึงความครบสมบูรณ์ที่ไร้บาป กระทั่งไม่ใช่แค่การเปลี่ยนฐานะด้วย บางคนโต้แย้งทัศนคติที่ว่าการแบ่งแยกบริสุทธิ์คือความครบสมบูรณ์ที่ไร้บาป ด้วยการชี้ให้เห็นว่าในมัทธิวบทที่ยี่สิบสาม ทองคำถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์โดยการถูกนำไปวางไว้ในพระวิหาร และเครื่องบูชาก็ถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์โดยการถูกนำไปวางไว้บนแท่นบูชา ดังนั้นคนเหล่านี้จึงสอนว่าการแบ่งแยกบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับความบาป แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนฐานะ ตัวอย่างเช่น เมื่อทองคำอยู่ในตลาด ทองคำนั้นเป็นของธรรมดาสามัญที่ถูกใช้ในทางโลก แต่เมื่อถูกนำไปวางไว้ในพระวิหาร ทองคำนั้นก็ถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ แต่การแบ่งแยกบริสุทธิ์ก็ยังมีความหมายยิ่งกว่านี้อีกมากนัก การแบ่งแยกบริสุทธิ์ไม่เพียงครอบคลุมถึงการเปลี่ยนฐานะ แต่ยังครอบคลุมถึงการเปลี่ยนไปในด้านนิสัยด้วย การแบ่งแยกบริสุทธิ์ที่ถูกกล่าวไว้ในหนังสือโรม คือการแบ่งแยกบริสุทธิ์ในด้านนิสัย เราจำเป็นต้องถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ทั้งในฐานะของเราและในนิสัยของเรา การชงชาเป็นตัวอย่างที่บรรยายถึงการแบ่งแยกบริสุทธิ์ในด้านนิสัยได้ดีมาก เมื่อซองชาถูกใส่ลงไปในน้ำ ใบชาก็จะทำให้น้ำถูกแปรสภาพเป็นน้ำชา การทำเช่นนี้ย่อมทำให้สี ลักษณะที่ปรากฏ และรสชาติของน้ำเปลี่ยนไป เราอาจกล่าวว่าน้ำนั้นผ่านการเปลี่ยนแปลงในด้านนิสัยก็ได้ ยิ่งใส่ใบชาลงไปในน้ำชามาก น้ำก็ยิ่งถูกแปรสภาพเป็นน้ำชาได้มาก การแปรสภาพเป็นน้ำชานี้คือรูปภาพของประสบการณ์ทางทัศนะภายในที่เรามีต่อการแบ่งแยกบริสุทธิ์ พระคริสต์ทรงเป็นใบชาฝ่ายสวรรค์ ส่วนเราก็คือน้ำ เมื่อพระคริสต์ยิ่งถูกเพิ่มให้แก่เรา เราก็ยิ่งถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ในด้านนิสัย การเปลี่ยนแปลง นอกจากจะได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์แล้ว เรายังถูกเปลี่ยนแปลงด้วย การแบ่งแยกบริสุทธิ์นั้นเกี่ยวข้องกับแก่นสาร ส่วนการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับฉายา โดยเป็นการเปลี่ยนจากฉายาอย่างหนึ่งไปสู่ฉายาอีกอย่างหนึ่ง การแบ่งแยกบริสุทธิ์คือการมีพระคริสต์ถูกเพิ่มเข้าสู่เรามากขึ้น การเปลี่ยนแปลงคือการถูกทำให้มีรูปร่างตามฉายาอย่างหนึ่ง โดยการเพิ่มแก่นสารอันศักดิ์สิทธิ์เข้ามา การเปลี่ยนแปลงคือด้านที่สองของการเป็นขึ้น เรายิ่งถูกเปลี่ยนแปลง เราก็ยิ่งเป็นขึ้น การถอดแบบ ด้านที่สามซึ่งอยู่ในขั้นตอนแห่งการเป็นขึ้นก็คือการถอดแบบ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิด ในขั้นตอนนี้เราจะถอดแบบตามพระฉายาของพระคริสต์ เหมือนที่ได้กล่าวไว้ในบทที่แปดข้อยี่สิบเก้าว่า ด้วยว่าผู้ใดที่พระองค์ได้ทรงล่วงรู้อยู่แล้ว พระองค์ก็ทรงกำหนดผู้นั้นไว้ล่วงหน้า ให้ถอดแบบตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปี ท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมาก การได้รับสง่าราศี เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าขั้นสุดยอดที่อยู่ในขั้นตอนแห่งการเป็นขึ้น ก็คือการได้รับสง่าราศี ซึ่งก็คือการเปลี่ยนรูปลักษณะร่างกายของเรา ในที่สุดชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในเรา ก็จะสำแดงออกมาผ่านร่างกายทางกายภาพของเราอย่างครบบริบูรณ์ โดยการเปลี่ยนรูปลักษณะร่างกายนั้นให้เป็นร่างกายอันสง่าราศี การทำเช่นนี้จะทำให้สิ่งที่ต้องตายถูกกลืนกินโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในเรา ในเวลานั้นเราจะถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ เปลี่ยนแปลง ถอดแบบ และได้รับสง่าราศีอย่างครบบริบูรณ์ กรณีนี้หมายความว่าเราจะอยู่ในการเป็นขึ้นอย่างสิ้นเชิง โดยที่ชีวิตและพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัวของเรา นั่นคือฐานะแห่งบุตรที่ครบบริบูรณ์ ในวงเล็บข้อ ยี่สิบสาม ภายในเราทุกคนล้วนมีความรู้สึกว่าวันนี้ฐานะแห่งบุตรซึ่งเรามีอยู่นี้ยังไม่ครบบริบูรณ์ แต่ฐานะแห่งบุตรก็จะครบบริบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะบรรลุถึงจุดสุดยอดในเวลาที่เราได้รับสง่าราศี ซึ่งเป็นเวลาที่เราจะถูกนำเข้าสู่การเป็นขึ้น และถูกชี้หมายว่าเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ ทั้งในด้านนิสัยและลักษณะที่ปรากฏ เราจะเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้าทั้งในวิญญาณ จิต และร่างกาย ทั้งในนามและในความเที่ยงแท้ เมล็ดคาร์เนชั่นเติบโตจากเมล็ดพันธุ์ไปเป็นต้นไม้ที่เติบโตและออกดอกเบ่งบานอย่างเต็มที่อย่างไร เราก็จะผ่านขั้นตอนโดยการเป็นขึ้น จนได้รับสง่าราศีและถูกชี้หมายให้เป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า อย่างครบบริบูรณ์อย่างนั้น บัดนี้เราอยู่ในขั้นตอนแห่งการเป็นขึ้น เพื่อเราจะถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ เปลี่ยนแปลง ถอดแบบ และได้รับสง่าราศี ขั้นตอนนี้จะดำเนินไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ นี่คือเป้าหมายศูนย์กลางของกิตติคุณ จบตอนที่ ห้าสิบสอง การชี้หมาย จากหนังสือบทเรียนชีวิตโรม โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom